สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูนิวอีกแล้วนะคะ ในรายการ Fit Easy โดยในวันนี้นะคะ ครูนิวจะมานำเสนอท่าที่จะช่วยเราบริหารแล้วก็ผ่อนคลายช่วงหัวไหล่แล้วก็สะบักจากการที่เราทำงานกันมาอย่างหนักทั้งวัน ชื่อว่าท่า Eagle Pose ค่ะ เป็นยังไงลองมาทำตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจากนะคะเรานั่งทับส้นเท้าแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะตั้งข้อศอกซ้ายขึ้นค่ะ ให้ปลายนิ้วชี้ขึ้น ชูแขนขวาขึ้นค่ะ จากนั้นใช้ข้อศอกขวาอ้อมข้อศอกซ้ายไปด้านล่างนะคะ พันฝ่ามือเข้าหากันแล้วประกบเหมือนเราพนมมือไว้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ให้ข้อศอกทั้งสองต้องอยู่ข้างใต้และข้างบนกันให้ตรงกัน หายใจเข้าลึกๆ จากนั้นหายใจออกค่ะ ให้เรายืดแขนทั้งสองขึ้นไปให้สูงที่สุดเท่าที่เราจะไหวนะคะ เพื่อเป็นการยืดสะบักแล้วก็ยืดหัวไหล่ออก ค้างแบบนี้ไว้ 10 วินาทีค่ะ จากนั้นลดแขนลงค่ะ คลายท่าแล้วทำสลับข้างนะคะ ตั้งข้อศอกขวาค่ะ ใช้ข้อศอกซ้ายอ้อมพันด้านล่างประกบฝ่ามือเข้าหากันหายใจเข้าให้ลึก หายใจออกค่ะดันแขนสองข้างขึ้นไปด้านบนให้สุด แล้วค้างไว้ 10 วินาทีเช่นกันค่ะ ท่านี้นะคะเราสามารถทำได้วันละหลายๆครั้งค่ะ มีอาการเมื่อไหร่ทำเมื่อนั้นเลยนะคะ จะช่วยให้เรารู้สึกสบายไหล่แล้วก็สะบักมากขึ้นค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ ครูนิวต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ ขอบคุณ Fit4fun ค่ะ